สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ สอง กุมภาพันธ์นะครับ ว่ามีคู่ไหนและลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลเอเชียนคัพรอบ แปด ทีมสุดท้าย ทาจิกิสถานพ่ายกับด้านจอร์แดนไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ออสเตรเลียเสมอใน เก้าสิบ นาทีกับเกาหลีใต้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ต้องตัดสินด้วยการต่อเวลาพิเศษออกไปนะครับ ซึ่งเป็นเกาหลีใต้ครับมาได้ประตูชัยในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับทำให้เกาหลีใต้นั้นเอาชนะทางด้านออสเตรเลียไป สอง ประตูต่อหนึ่ง มาต่อกันที่ผลฟุตบอลไทยลีกสอง เชียงใหม่ เอฟ ซี เอาชนะระยอง เอฟ ซี ไป สาม ประตูต่อสอง และอยุธยายูไนเต็ดพ่ายกับด้านชัยนาทฮอร์นบิลไป หนึ่ง ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ อาร์เมเรซิตี้เอาชนะเอ็กเชซิออไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลเอเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ วิลเลียมทเวเสมอคัมบูไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง วีวีเฟลโลเอาชนะ พี เอส วี ยุวชน สาม ประตูต่อสอง ท็อปออสพ่ายกับด้านเดนฮาร์ดไป หนึ่ง ประตูต่อสาม เอ็น เอ ซี เบด้าเสมอเดอะกัฟส์คัพไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ เอ็ม วี วี มาดริดนะครับเอาชนะเทสตาไป หก ประตูต่อหนึ่ง เอ็มเมนเสมอ เอฟ ซี ไอโอเฟนนะครับไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ดอทเดสเอาชนะโคนิงเก้น หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และเดนบอสเสมอเฮลมอสสปอร์ตไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลลีกาสองของเยอรมัน มาดเดนบวกนะครับเสมอโฮเทนคิวไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และคาสคูนะครับเสมอเวลเฮนไป สอง ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของตุรกีฮาไทสเปอร์เอาชนะฟาติคารากุมรุสไป สาม ประตูต่อหนึ่ง อันคาราคูซูเสมอชีวัตสเปอร์ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ และซัมซุนสเปอร์พ่ายกับน่านกาตาสลายไป ศูนย์ ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมัน ไฮเดนไฮม์เสมอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลี ปาเลโมเอาชนะบาลีไป สาม ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน เอลเช่เอาชนะปูกอสไป สอง ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เลเช่เอาชนะฟิออเรนติน่าไป สาม ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน แอตเลติกบิลบาเอาชนะมายอร์กาไป สี่ ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส สตาร์บูคพ่ายกับทางด้านปารีสแซงแชงแมงไป หนึ่ง ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษบริสตอลซิตี้พ่ายกับหน้าลีดยูไนเต็ดไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นไนจีเรียเอาชนะแองโกลาไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และดีอาร์คองโกเอาชนะกินีไป สาม ประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปนะครับผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ